สำหรับการอัปเดตข้อมูล ของหน่วยงานตัวเองนะครับ ในเว็บอพท4นะครับ ก็ให้ล็อกอินด้วย username ของหน่วยงานตัวเองนะครับ เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้ไปที่ทางด้านซ้ายนะครับ เมนูอยู่ด้านซ้าย ไปที่หัวข้อโพสต์ นะครับ หัวข้อโพสต์ ก็จะมี item ที่เป็นชื่อหน่วยงานที่เราต้องอัปเดตนะครับ ให้กดไปที่ Edit with Divi นะครับ เมื่อกด Edit with Divi เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเห็น เนื้องานที่จะแก้ไขสามารถแก้ไขได้นะครับ ก็จะมีในส่วนของกล่องสีน้ำเงินก็เป็นกล่องของ เรียกว่ากล่อง section นะครับ กล่อง section สีน้ำเงิน กล่อง row row ที่แปลว่าแถวนะครับ สีเขียว กล่องสีดำจะเป็นเกี่ยวกับโมดูลนะครับ อย่างตรงนี้ กล่องโมดูลสีดำตัวนี้เป็นกล่องโมดูลที่ชื่อว่าเป็นกล่อง text นะครับ text module ก็ แก้ไขอะไรก็ กดเข้ามาที่ตัวเฟือง เมาส์มาชี้ให้มันขึ้นสีดำนะครับ กดที่ตัวเฟืองตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นหน้าต่างขึ้นมานะครับ ให้เรา พิมพ์ข้อความแก้ไขเข้าไป นะครับ เปลี่ยน เบอร์โทรศัพท์ เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ ไปอย่างนี้นะครับ เปลี่ยนเสร็จแล้วให้ ติ๊กถูก กดที่ปุ่มถูกสีเขียวด้านขวาล่างนะครับ สำหรับ รายงาน ในส่วนของรายงานที่ต้องอัปเดตนะครับ ก็จะเป็นกล่องที่เป็น text เหมือนกัน ทีนี้ หลักแก้ก็ให้กด ที่เฟืองเหมือนกันนะครับ เอาเมาส์มาชี้ให้มันขึ้นกล่องสีดำกดที่เฟือง นะครับ ตรงนี้จะมีชื่อรายงานนะครับ ก็ใส่ชื่อรายงานเข้าไป นะครับ ลิงก์ไปไหน นะครับ ก็ลิงก์ไปที่ PDF ที่เราต้อง ใส่เข้าไปนะครับ ทีนี้ ถ้าเรา อย่างตัวนี้ มีรายงานอยู่แล้ว เราต้องการเพิ่มรายงานใหม่ นะครับ ให้เรา Copy ตัวเก่าขึ้นมา ครับ Copy คือตัวนี้ที่อยู่ข้างขวาของเฟืองนี้นะครับ Duplicate Module นะครับมันก็จะขึ้นตัวใหม่ขึ้นมา เราก็ แก้ชื่อนะครับ สมมติเป็นชื่อใหม่เป็นปี 7 นะครับ ทีนี้ PDF ก็ต้องเป็น PDF ตัวใหม่ใช่ไหมครับ ให้กดไปที่ ตัวบวกที่ด้านท้ายช่องนี้นะครับ ตัวบวก เลือกไปที่ Media Link นะครับ เลือกไปที่ Media Link รอมันโหลดแป๊บหนึ่ง อันนี้ต้องไปอัปโหลด Media ก่อน นะครับ ต้องอัปโหลด Media ครับ